สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่ Sala silvergruva นะคะ หรือ Silver Mine ค่ะ แร่เหมืองแร่เงินที่สำคัญของสวีเดนตอนอยู่ที่เมืองซาร่านั่นเองค่ะทุกคน ดูข้างหลังเปิ้ลนี่ เราจะพาไปชมกันวันนี้เหมืองแร่เงินของสวีเดนที่นี่นะคะ เป็นยังไง อันนี้ไม่ไกลจากสต็อกโฮล์มนะ ก็คือจะบอกว่าขับรถมาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ จากสต็อกโฮล์มก็จะถึงเอ่อนี่เลย Sala silvermine เราเดินมาก็จะเจอในส่วนนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปตรงส่วนของ ดูไปชมร้านอาหาร แล้วก็เดี๋ยวเข้าเหมืองกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในร้านอาหารของที่เหมือง Sala silvermine นะคะ มีของขายด้วยข้างในเยอะเลย นี่ของฝากเป็น ช็อกโกแลต แร่ เงินค่ะ เป็นเงินช็อกโกแลต โอ้โห น่ารักมากเลย นี่ใครมาเที่ยวนี้ก็ต้องมานี่นะคะ ใครมาเที่ยวนี้มาซื้อเป็นของฝากได้เลยสบายเลย โอ้ยอันนี้สวยมากเลย พี่ดู silver อันนี้เป็นสร้อยคอค่ะ สี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบโครน Swedish นะคะ โอ้ยอันนี้ชอบมากเป็นปากกา แล้วก็หมึกสมัยก่อน นี่นี่นี่เอออันนี้น่า อันนี้น่าเอา น่าเล่น นี่แล้วก็เป็นกรวดหิน เป็น amethyst เป็นแบบว่าแร่ธาตุหิน สีม่วง amethyst แล้วก็ต่างๆ นี่เลยค่ะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ เศษทองด้วย เก้าสิบ โครน แล้วก็มีเศษเงินเหมือนกันนะคะ นี่ เก้าสิบ โครน สำหรับเอาไปเป็นที่ระลึกเวลาเรามาเที่ยวที่นี่ อันนี้ก็จะเป็น stone เป็นหิน ชั้นหิน ว้าว เยอะเลยค่ะ ทุกคนแต่เปิ้ลชอบอันนี้ที่สุดเลย มันเป็นชั้นหิน amethyst สีม่วง เนี่ยมันให้เราดูว่าเออชั้นหินมันเป็นแบบนี้ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบโครน ซื้อไปให้เด็กๆได้เป็นที่ระลึกหรือว่าแบบเก็บรักษาเอาไว้เรียนรู้ได้ค่ะ ไหมมีเยอะเลย อันนี้ด้วย นี่ก็เป็นแบบหินต่างๆ นี่ราคาน่ารักมากเลย ห้าโครน สามสิบห้าโครน แล้วก็มีชื่อด้วยนะ <laughs> ทำเขาหลุดอีกแล้ว นี่เป็นหิน อือหือ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ นำโชค เจ็ดสิบห้าโครน ส่วนด้านในที่เราเข้ามานะคะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์จำลองนะคะ เอ่อ เกี่ยวกับที่ของเหมืองเงินนะคะ อย่างในส่วนนี้ก็จะเป็นแบบว่านี่ เอ่อ จำลอง ชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็อันนี้เกี่ยวกับพวกหิน เรื่องราวหินแร่ธาตุทรายอะไรต่างๆ นี่สามารถมาหาความรู้ได้ตรง นี่ชุดลงทำเหมืองสมัยก่อนค่ะ โอ้ดูรองเท้า รองเท้าคือไม้หนามาก นี่นี้เลย นี่อันนี้เป็นส่วนเดินต่อเข้ามาค่ะ อันนี้คือเราใส่หมวกนะคะ เตรียมตัวจะลงไปที่เหมืองนะคะ นี่บรรยากาศเตรียมพร้อม ใตรียมพร้อมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาลงไปทางนี้
Som arbetarna kunde ta ner i gruvan. Om de
นี่คือทางลงเรากำลังเดิน เรากำลังเดินลงไปที่ไม้นะคะ ที่เหมือง อันนี้ไกด์พาเราเดินลงแล้วค่ะ ทยอยกันลงไป เราจะกำลังจะเข้าไปในเหมืองค่ะ
อืมมาช่วยเทคนิค
โอ้ my god นี่คือชั้นหินที่มองลงไปคือมันลึกมากเลยนะทุกคน
Copper stuff. But these guys are way more um, deeper.
Än så länge så ska vi fortsätta gå hela vägen ner till fem. Nu ska vi ner för två stycken spiraltrappor. Har man lite svårt för höjder så brukar det här vara den jobbigaste delen. Tycker man att det känns lite skakigt rekommenderar jag att hålla ögonen i ryggen på personen som går framför och ta det.
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เหมือนเราลงมาสามชั้นแล้วนะคะ แล้วเราก็จะลงไปอีกข้างล่างอีก นี่คือลงบันไดน้อยๆลงไปอีก ลงไปอีกเลยค่ะ ตามมา ร้อยห้าสิบห้าเมตร อ่ะ เดี๋ยวดู นี่ค่ะ ทางลงก็จะเป็น feel ประมาณนี้ไปเรื่อยๆเลย นี่ค่ะ แล้วก็ลงไปอีกชั้นที่ห้า ชั้นที่หกนู่นเลย ยาวไปเลย นี่เลย ข้างล่างอีก เรากำลังจะเดินลงไปนะคะ นี่เลย ว้าว
Bergsal.
นี่เป็นส่วนที่เราลงบันไดมานะคะ
En av de tvåhundra bergsrum som vi har här nere i gruvan.
นี่ อันนี้เป็นไกด์ของเราค่ะ
Dessutom,
ถึงข้างในนี่หนาวมาก เลยนะทุกคนมีที่นั่งด้วยนะคะ
dessutom är detta Det här är kanske trettio till trettiofem års värt av arbete
นี่ อืม
olika perioder. Och här tänkte jag prata lite mer i detalj om hur brytningsarbetet faktiskt gick.
นี่คือเปิ้ลนะคะทุกคน
Man kunde ha. Det har här nere.
ตรงนี้เป็นส่วนที่มีค้างคาวอยู่ได้ค่ะ
Det vi också ska kolla på här,
พวกนี้ค้างคาว เกาะได้ค่ะ
det är ett litet trähandtag som går längs med väggen. Det här, det var så arbetarnas trappa schaktet blev som en soptunna. Det här hade
ทุกคนคะ บอกแล้วว่าวันนี้นะคะ พาไปชมนะคะ พาไปชมเหมืองหวังว่าคลิปวิดีโอที่นำมาให้คงถูกอกถูกใจทุกคนนะคะ บอกเลยว่าซิลเอ่อ silvergruva หรือว่าเหมือง silver เหมืองแร่เหล็กเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากก็คือเป็นการเปิดประสบการณ์เลยนะคะ ได้ลงไปข้างล่างนะคะ เหมืองถึง หกสิบ เมตร แล้วจะบอกว่าเอ่อเด็กๆนะคะก็มาได้ผู้ใหญ่ก็มาได้สามารถที่แบบว่า แต่ว่าถ้ามานะก็คือออกกำลังกายนิดหน่อยเอ็กซ์ไซส์หน่อยเพราะว่าตอนลงเหมืองน่ะมันจะมีบันไดลง มีบันไดขึ้นลงแหละตลอดแหละ แต่ว่า ก็มีมีอาจเหนื่อยนิดนึง แต่ว่าก็จะมีที่พักชั้นก็คือแบบว่าให้เราได้นั่งนะคะ แต่ตอนตอนลงเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ แต่ตอนขึ้นเนี่ย มีขาสั่นเหมือนกันนะทุกคน แต่จะบอกว่าเออได้ความรู้มากประสบการณ์ใหม่ ใครที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเมืองซอล่านะคะ ก็สามารถมาชมเหมืองแร่เงินนะคะ เป็นเหมืองสำคัญที่เคยเปิดมาเมื่อปีศตวรรษที่ สิบหก นะคะ เปิดมา แต่ตอนนี้ปิดไปแล้วนะคะ ถือว่าตอนนี้คือเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ ให้เราได้มาเยี่ยมชมเด็กๆก็เยอะนะ เด็กๆมาโอ้โหเก่งเลยถ้าดูในคลิปวิดีโอนะ เด็กๆมาขึ้นลงเนี่ยหอ เหนื่อย ยังเหนื่อยอยู่ใช่อะไรนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศที่เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ ทุกคนก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะถูกใจท่านผู้ชมนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ให้เปิ้ลด้วยนะคะ โอ้แล้วอย่าลืมที่นี่นะ คือมันเป็นอากาศหนาวมันหนาวอยู่แล้วนะทุกคนแล้วถ้าเกิดลงไปในเหมืองมันก็ยิ่งหนาว ทุกคนต้องมีหมวกมีถุงมือให้พร้อมนะคะ แล้วตอนที่เราลงอ่ะเราเขาก็จะมี helmet ก็คือเอ่อมีหมวกกันกระแทกให้เราอยู่แล้ว รองเท้าเราก็ต้องพร้อมนะคะ ทุกคนรองเท้าก็เป็นรองเท้าแบบเดินคล่องอ่ะ เพราะว่าข้างข้างในถ้ำในเหมืองมันก็จะมีน้ำที่หยดลงมาบ้างนะคะ แต่วันนี้บอกเลยว่าดีงามค่ะทุกคน โอเค ฝากไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ทุกคนค่ะเราอากาศวันนี้นะคะ คืออากาศลบลบสี่องศาเมื่อวานนี้มีหิมะเข้าที่สวีเดน แต่วันนี้คืออากาศดีสดใสเลย เดี๋ยวเราพากันไปร้านร้าน antique ก่อนนะคะ ร้านคาเฟ่แล้วก็ขายเรียกว่าร้านคาเฟ่แล้วก็เป็นขายของที่ระลึกเนาะ ว้าว นี่คือส่วนด้านในนะคะ นี่คือส่วนด้านในที่เราเข้ามานะคะ ก็จะเป็นพวก antique เป็นขายของเก่าของที่ระลึกของตรงเมืองตรงที่เหมืองนะคะ เหมือง Sala silvermine แล้วก็สามารถดื่มคาเฟ่ ดื่มกาแฟอะไรอย่างนี้ได้